นี่ครับกับทีมงานอั๋นทางหลวงครับ กับปลาชะโด นะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ กับปลาชะโดครับผม นี่ฮะ นะฮะ กับทีมงานอั๋นทางหลวงครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ฮะ ปลาช่อนไซส์บิ๊กๆ นะครับ ปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆ เลย นี่นะฮะ โอ้โห เนี่ยครับ กว่าจะงับได้นะฮะ ตีเป็นสิบๆ ไม้ 20 ไม้นะ นี่นะครับ กับกบหยดน้ำอั๋นนะครับ นี่นะฮะ กับนานะครับ ปลาช่อนนา นะฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะ ไซส์ก็อยู่ประมาณ